น้องน้ำหวานตอนแรกทักแม่แม่แม่มาดามดอลลี่อะไรอะ <laughs> แล้วท่านไม่ตอบเราถ้าไม่ตอบเราวันที่สองก็ไปเจอท่านอยู่กับน้ำหวาน น้ำหวานก็ แม่ดอลลี่ก็ คุยอะไรกับน้ำหวานเราก็ได้คนภาษาใต้เนาะ แล้วเราก็บอกว่าหนูทักแม่แล้วแม่ไม่ตอบหนูก็ซักกับน้ำหวานก็แล้วกันก็เลยสั่งกับน้ำหวานมาชุดนึงมากินพอกินปุ๊บแม่กินอันนี้ก่อนเลยขั้นตอนแรกมาถึงแม่กินอันนี้เลย กินแล้วก็พอตกเช้ามาอาบน้ำ โอ้ยสบายตัวบอกไม่ถูกเลยมันไม่มันแม่กินตัวอื่นมันจะบิดไส้บิดไส้แล้วก็ไปนั่ง แต่มันออกนะแต่มันบิดไส้อะมันบิดพุงบิดไส้ แล้วก็ทรมานขาแม่ก็ชามือก็ชาก็ปวดไอ้หาเอ้ยเจ็ดร้อยกล่องหนึ่ง ก็ว่าดีดีกูก็ซื้อกินก็ไม่หายอ่ะเขาบอกให้ไปกินอีกย่ออีกยี่ห้อหนึ่งหมื่นกว่าบาท สามกล่อง เป็นไฟเบอร์เป็นนู่นเป็นเนี่ยล้างสารพิษล้างลำไส้อ้าวอ้าวเพื่อนบอกว่าดี ซื้อจนลูกบอกแม่แม่กินอะไรของแม่เนี่ยเยอะแยะหมดอาหารเสริมสามหมื่นสี่หมื่นแม่ก็กิน แม่นี่เชื่อคนง่ายจังนะเอ้าก็แม่อยากหายเนาะแม่กินหมากเนี่ยน้ำหมากมันเกาะลำไส้แม่ไปหาหมอไปประกันก็มีแม่หาหมอให้เขาล้าง โอ้ยบอกไม่เอาหรอกแม่เคยล้างทีแล้ว เอาสายยางแหย่เข้าก้นแม่ไปแล้วแม่ก็เกร็งอย่างเงี้ยเกร็งหมอบอกเป็นไรสาคร มันหนาวอย่างเงี้ยมันหนาวหนูใจจะขาดแล้ว หมอก็เลยต้องหยุดทำให้ไม่งั้นกลัวกลัวเราตาย จนแม่มาเจอเนี่ย อะของของของครูแม่หนิงเนี่ย โอ้โหตอบโจทย์บุญจริงๆเลยบอกว่าเนี่ย บุญที่ท่าน ได้ให้ชีวิตคนรอดตายให้คนนั่นแต่คนอยากจะรอดตายต้องเปิดใจกินของท่านมันไม่แพง แล้วมันคนรากหญ้าสามารถจับต้องได้กินได้อย่าดูถูกว่าของจนไม่มีค่าของจนไม่มีคุณค่าไม่มีของราคาถูกไม่มีคุณค่า ไม่มีความหมาย เราต้องเปิดใจบางทีไปรักษาน่ะสิบล้านยี่สิบล้านมีเงินหมอก็เอามาอยู่เปิดใจกินเขาที่ไม่ถึงพันน่ะกินดีแล้วเราจะได้อยู่กับลูกกับหลานต่ออีก แล้วของเขาก็ ต่างประเทศรองรับของนะถ้าอย.ต่างประเทศไม่ผ่านนะไปขายต่างประเทศไม่ได้อันนี้ประเทศทั่วโลกรองรับน่ะ กินเลยแล้วก็อยากจะฝากบอกฝากบอกแม่หนิงนะเจ้าของกิจการ เราทำดี เราต้องเสมอต้นเสมอปลายเราต้องไม่ใช่ขายดีแล้วเรามาลดส่วนลดนู่นลดนี่อย่าทำทุบหม้อข้าวตัวเองถ้าเราทำดีเราก็ต้องทำดีเสมอต้นเสมอปลาย